อ้าวสวัสดีครับพี่พาย
นี่ครับ
ไปเดี๋ยววันนี้เราไปเชียงใหม่กันพี่ป๊อกสวัสดีครับ
เลิกงานหรือยังเนี่ยจะไปเชียงใหม่
<laughs> เดี๋ยวไปเคลียร์งานก่อนจอดรถไว้ก่อน
เดี๋ยวไปจอดรถก่อน
นี่เลยครับ อุปกรณ์ของเราวันนี้ไปกันสามคันมีพี่ป๊อกพี่พายแล้วก็ผมนะครับ ก็อีกสองคันอยู่ด้านบน
แม่บ้านเหรอ
ไปใช่ครับ
เขารู้จักพี่ด้วย
ไปออกเดินทางกันครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปไหนทีนี้
ไปไหนกันครับ
ออกไปไหน
ไปกลับรถก่อนเลยครับ
<laughs> ไปเชียงใหม่
ไม่ตรงไปเหรอ
ไม่ไม่ไม่กลับรถขึ้นวิภาวดี
เดี๋ยวกลับรถด้านหน้าครับ
ยูเทิร์นแล้วก็ขึ้นเกือกม้า
ไปเดี๋ยววันนี้แล้วครับ เราเดินทางไปเชียงใหม่กัน ก็ออกเดินทางเวลา หกโมงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวไปถึงที่นู่นกี่โมงเดี๋ยว มาดูกัน
ถึงพรุ่งนี้แหละ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เราก็จะไปปั่นจักรยานกันเส้นแม่วางขึ้นไปอินทนนท์ ก็เส้นนี้ก็ จะมีเขาสลับซับซ้อนครับ แล้วก็ความชันพอสมควรเลย ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับวันนี้ เดินทางกันเลย
ถูกไหม
เราเน้นท่องเที่ยว
ใช่
อ่าอ่า
ออกกำลังกาย จักรยานมันเลยลูก
โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลา ตีหนึ่ง ถึงแล้วนะครับ ที่พักของเราในคืนนี้
อ๋อ รู้สว่างครับ
อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วสันป่าตอง
เอาโครงเงินอันนี้ให้เขา ไม่ต้องล็อกเลย
โอเค เข้าได้เลยนะ
เขาบอกขี้เกียจรอ
<laughs>
โอ้ปัดลมข้างใน
สอง
ห้าร้อยบาท
ร้อยถึงที่พักของเราแล้ว นี่นะครับที่นอนของเราคืนนี้
นี่นะ
จัดหาโดยพี่พาย
ขอบคุณมากครับ
<laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเอารถอีกคันหนึ่งลงกัน มา ตอนนี้เราก็มาจัดเตรียมนะครับ ความพร้อม พอพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นออกปั่นเลย
ตื่นกี่โมงรู้ตอนนี้
ตอนนี้ก็ตีสองแล้ว นอนให้ได้สักประมาณสามชั่วโมงเนาะ
ใช่ตื่นตีห้าแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเช้า
อ๋อกำลังหยอดโซ่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็
service
เตรียมความพร้อมก็นี่เป็นเช้าของวันที่สองนะครับ ที่เราเดินทางมาเมื่อคืน ก็มาถึงนี่ประมาณ เกือบตีสองเนาะ
ตีหนึ่งครึ่ง
ใช่
อือฮึ
แล้วก็เราก็ตื่นกันประมาณตีห้าแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เช็ครถกันเสร็จละ พร้อมเดินทาง
อือฮึ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปทางแม่วางกัน ผู้นำทางของเราหน่อย
ใช่
ใครใครพร้อม
พี่พาย
<laughs> ดีมิเกเตอร์
<laughs> ใช่
นอนน้อยนอนน้อยแต่ไม่เป็นไร
แต่นอนนะ
ก็ยังได้นอน
ใช่ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน
โอเค ชื่อ
เราก็ออกจากที่พักกันนะครับ เดี๋ยว มุ่งหน้า ไปทางเส้นแม่วางนะครับ ก็เดี๋ยว เราก็จะไต่เนินขึ้นไปเรื่อยๆ เช้านี้ครับอากาศ ค่อนข้างที่จะเย็นสบายอยู่นะพี่ปองเนาะ มันฝนจะตกด้วย <laughs> ฝนจะตกเปล่า
เมฆเยอะเมฆเยอะ
ใช่ นี่นะครับพี่ป๊อกของเรา สายซิ่ง แห่ง enbike
อ๋อตรงไหนเลยไง
โอเค อ๋อวันนี้ก็ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะครับเวลาปั่นเพราะว่าขึ้นเนินก็เดี๋ยวช่วงที่แบบอยู่ในชุมชนมีคนเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะใส่แมสแล้วกัน โอเคเราก็จะปั่น เส้นทางที่ไม่ได้ผ่านชุมชนนะครับ ไปดูเส้นทางกันเลยครับกับ Two Wheel Journey นะครับจะเป็นเส้นทางเขานะครับวันนี้ ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโล อันนี้เราก็เซตไมค์กันมาเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ไป นะครับเริ่มไต่ระดับขึ้นเขาแล้วนะตอนนี้ ก็ เปอร์เซ็นต์นะครับ เกริมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ไต่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่
ตอนนี้จะยังไม่ถ่ายมาก
ครับ ไม่เหมือนโรลลิ่งนะช่วงแรก
เราไปถึงปางช้างแม่พิมพ์
อ่า
แล้วก็พอวัดแม่สป๊อก
ครับ ระวังหมาด้านหน้า นี่ครับเริ่มละ
พอถึงวัดแม่สป๊อกอ่ะ
ขึ้นเลยเนี่ยแดงเข้มเลยอ่ะ ในแมวอ่ะ โอเค สนุกมาก
ถ่ายรูปให้มา
ไปไป โอ้ดูเส้นทางหน้าดิ สวยอ่ะ ขึ้นเนินขึ้นเนิน โหโฟกัสนี่เบาจริงๆนะ หกเปอร์เซ็นต์ พี่พาย มาปั่นจักรยานขึ้นเขาแต่ไม่มีกระติกน้ำ เอาของน้องไป
นิดนึงนิดนึงลืม
ลอง ลองด้วยภาพอ่ะ
ใช่
ลืม
เป็นไงบ้างครับป๊อกเนินแรก
เอาเอาเรื่อง
ช่วงแรกเอาเรื่องอยู่นะ
อ่าหัวใจสี่สิบร้อยสี่สิบกว่า
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้น้ำเอ่อ
แม่น้ำวางปะ
แม่น้ำแม่วาง
อ่า
เดี๋ยวก็จะมีปางช้างข้างหน้า
แล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราแยกซ้ายปะ
ยางอีกไกล
ยางเหรอ แต่หมดช่วงชันละ
ต่อไป ก็สักประมาณ ไม่ไกลแล้วห้ากิโลมั้งจะถึงปางช้างนะถ้าจำไม่ผิดนะ
โอเค นี่จะถ่ายให้ดูตอนเดินใหม่อีกทีหนึ่ง เหนื่อยเอาเรื่องเลย ตอนนี้เราเข้าเขตแม่สปอกแล้ว ความชันก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับไป ในนี้นะครับก็จะขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย ความชันตอนนี้ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ข้างหน้าน่าจะชันอยู่ เพราะมันแดงเข้มเลยอ่ะ บ้านแม่สปอก โอ้เส้นทางเช็ดได้เลย
ตกใจ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ๋อ heart rate เปลี่ยนหน้าเหรอ
มาเนินนี้ มาดูกัน ภายในนี้เริ่มต้นด้วย หกเปอร์เซ็นต์ ซอยไปเรื่อย
ตัวยี่สิบแปด
หมดแล้ว
หมด
โอ้ยังไม่หมด
ผมหมดแล้ว
โอ้เท่ากันหมดเลยดีกว่าคนยี่แปดเท่ากันเลย
<laughs> เท่ากันหมดอะ
ยุติธรรมไง
เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ เดี๋ยวบนเนินนี้ต้องพักพักถ่ายก่อนนะ <laughs> เหนื่อยว่ะ
ถ่ายไม่ไหวนะ
รอด้วยดิถ่ายอยู่ โอ้โห โอเค จบที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเค โห เมื่อกี้เนินชันมากไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายเลยเอาตัวให้รอดเถอะ
สิบหกสิบเจ็ด ตลอดทางเลย
เอาตัวให้รอดเถอะไปถ่ายอะไรชันขนาดนั้น
โอ้หัวใจเต้น ร้อยหกสิบ กว่า ร้อยเจ็ดสิบอะ
ร้อยหกร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบร้อยห้าสิบหก
เหนื่อยมาก แต่พี่ป๊อกนี่สุดยอดมากเลยครับ
ห้าสิบห้า
อายุเยอะแต่โคตรซิ่ง ตัวเต็งเลย เส้นทางสวยมากครับมา เส้นแม่สปอกกำลังจะมุ่งหน้าไปแม่วาง ก็เดี๋ยวดูเส้นทางนะครับด้านหน้า เส้นทางถือว่าชันมากนะครับ นี่ยังไม่ขึ้น ทาง อินทนนท์เลยนะ โอ้ยเหนื่อยมาก เส้นทางสวยครับ อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบสอง องศา แต่เหงื่อท่วมอ่ะ โอ้ย นี่พี่ป๊อกของเรา สายเขาของแท้ ตามเหนื่อยอะกว่าทัน <laughs> ปั่นโคตรชิวอะ บ้านห้วยตอง นี่ทุ่งหลวง บรรยากาศข้างหน้าครับ สวยมาก ไอ้ขุนวางแยกซ้าย อินทนนท์ซ้าย ชันมาก ผมทีมแล้ว
อีกประมาณสิบกิโลจะถึง ขุนวางนะถ้าจำไม่ผิด
ถึงว่าไอ้ตรงรองเท้านาเรียเหรอ หรือว่ายังไม่ถึง
แล้ว ก่อนก่อนยังไม่ถึงตรงนั้น
ก่อนถึงใช่ปะโอเค
โอ้
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นป่าสนแล้วเนาะสูงแล้ว
พันเมตรแล้ว
ยอด
พันเมตรเริ่มเห็นสนละ อุณหภูมิก็ ใช้ได้
ผมไม่เคยมาผมไม่รู้ทาง
<laughs> ไม่เชื่อหรอก
ตามอย่างเดียวตามอย่างเดียว
เส้นทางแบบปั่นสนุกเดียว
ชอบต้นสด
แต่เนินโหดจริง
อ่าใช่โหดมาก
โหดมาก ไม่รู้จะขึ้นอินทนนท์ได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน
ออกขึ้นแล้ว
เจอความชันอย่างต่อเนื่อง
ไม่ใช้ความเร็วสามสิบ ตายแล้ว
<laughs> สามสิบอ่ะผมขอสักแปดได้ไหม โอ้ย บอกแล้วอย่าลง ชันเลย
ลงแล้วต้องมาไต่
ลงลูกเดียว
ไต่สามลูก
เลื่อนหลายลูก
อ๋อให้ป๊อก ไป อีกเก้าร้อยกว่าเมตรจะหมดละ
มาเรื่อยๆแหละ
หมดชุ ระยะทางชันมากครับ ยาวๆเลยอ่ะ สามสี่กิโล สิบหกถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ชันมากๆนี่แบบ หมดเกียร์แล้วอ่ะ ขึ้นเหนื่อยมาก เดี๋ยวแยกซ้ายไปทาง แม่วางนะครับขุนวาง เหนื่อยมาก โอเคเดี๋ยวผมตามกลุ่มหน้าก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแยกทางซ้ายนะครับไปทางขุนวาง เหนื่อยโคตร มาแล้ว
เส้นทางนี้โหด โหดจะทำโหด
นี่แค่ครึ่งทางไม่ถึงครึ่งทางเลย ใช้ได้เลยอะ พาเข่ามาระเบิดเล่นนะ ไปลงยาวแล้วป๊อก
สามร้อย
จะหมดแรง ไอ้เสียงกบภูเขาเหรอ จะชันไปไหน
อ่าเดี๋ยวจะบรรยายให้ฟัง
บรรยายสิ
ตอนนี้นะครับความสูง ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมตร
ใช่
อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ถือว่ายังสบายนะ
สิบโมง
ใช่
เดี๋ยวอีกสัก ไม่ไกลเราจะเข้า
คุณวาง
ขุนวางแล้วก็ จะเริ่มลด
ตายลง
สูงลงใช่ไปจนถึง
แยกปะ
แยกที่จะไป ขึ้นดอยอินทนนท์
โน่นดูเนินหน้า
เราก็จะฝ่าขึ้นไปนะครับ
ใช้ได้
ตอนนี้อากาศดีตลอด เนินข้างหน้ารอเราอยู่
ไปดูกัน
เออ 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 อ๋อใช่ใช่ใช่ ตามวันนี้แหละ
ถึงแล้วนะครับที่ทำการอุทยานแห่งชาติ ดอยอินทนนท์นะครับ ก็เรามาทางแม่วางก็ขึ้นไปเรื่อยนะครับ มันจะมีช่วงชันตรง ช่วงเอ่อแม่สป๊อก แล้วก็ขึ้นมาทาง แม่วางโคตรชัน แบบ เปอร์เซ็นต์การชันอะเนาะมันประมาณ
ยี่สิบสาม
สิบหกถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อะชันมาก แต่แต่พี่ป๊อกนี่ถือว่าสุดยอดมากอะ
ยี่สิบสาม
เออโหด เป็นไงบ้างอะขึ้นมา
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เออเอาเรื่องเนาะ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากโอ้แล้วมันชันมากอ่ะเอาเรื่องอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรานะครับจะขึ้นไปหอดูดาวด้านบนก็เป็นจุดชมวิวด้านบนนะครับ ประมาณ สิบสาม กิโลก็ ทันเอาเรื่องอยู่นะเมื่อกี้เราลงมาจากความสูงระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้ลงมาเหลือ หนึ่งพันสองร้อย ก็ต้องขึ้นอีกเท่าไหร่อ่ะ มัน ประมาณพัน พันเท่าไหร่พันพันสี่
สี่
อ่า
สี่พันห้า
พันสี่ <laughs> ถือว่าโคตรโหดเลยนะกับระยะทาง สิบสาม กิโลเนี่ย เพราะว่าชันมากๆ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน ครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ อีก สิบสาม กิโล
สามกิโลมันแค่หอดูดาว
หอดูดาว
ไปอีกสาม
ไปอีกสามก็ไปสิบหกกิโล
สิบหกโล
แล้วดูในแมปเรา แดงเถือก แต่ยังดีที่อากาศเย็นนะ
เย็นดี
เกิด
โอเคเลย
ถ้าอากาศร้อนนี่
แดด
น่า
เครื่องนี้
น่าจะเครื่องระเบิด
สูบทะลุ
ใช่ โอเค อันนี้ขุนกลาง ตอนนี้เราก็ผ่านเนินชันเนินแรกมาละ สิบเปอร์เซ็นต์ยาวๆ
เอ่อ ตอนนี้เราอยู่เส้นหลักที่จะขึ้น ยอดดอยอินทนนท์แล้วครับ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศา เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ถือว่าอากาศเย็นมากๆ
ความสูง หนึ่งพันหกร้อย เมตร
ใช่
ความชันตอนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างหน้าที่รออยู่ก็จะมีเนินหลักๆนะ เนินพระธาตุแล้วก็ เนิน ที โอ ที แค่นั้นแหละครับ
ตรงนั้นอะชันอยู่
ใช่
ตอนนี้ช่วงนี้ก็ได้พักขาหน่อย นี่บรรยากาศ มีช่วงให้ส่งหน่อย ได้ โอเคครับ ตอนนี้ลงมาด้านล่างแล้ว
ยังไม่ได้ขึ้นยอดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้น ไปถึงด่าน ด่านที่สองอ่ะ
ด่านสอง
เหลือเก้ากิโลถึงยอดเขาปิด
ใช่
แยกแม่แจ่มแยกจำทอง
แยกแม่แจ่ม
เออแยกแม่แจ่ม
ตอนแรกก็คิดว่าปิดเพราะโควิด ก็เลยโอ้โหมันอะไรนักหนาวไม่มีที่ให้ไปแล้วนะ เซ็งเซ็ง
แต่จะสอบถาม
เอ่อพอถามเขาก็บอกว่าปิดเพื่อให้ธรรมชาติฟื้นฟู
ปิดเพื่อ
ก็โอเคเข้าใจได้ ปิดปีนี้เป็นปีแรก เปิดอีก
สามเดือน
อ่าระยะเวลา
แยก
เปิดอีกที
สามเดือนเนอะ
หนึ่งสิงหานะครับ ก็โอเคก็ดีอย่างนี้ ถือว่าให้ ป่าไม้มันได้ฟื้นฟูหน่อย แล้วก็
ใช่ วันนี้
หนึ่งสิงหาเราจะกลับมาใหม่ ตอนนี้ลงมาอยู่
หนาวแล้ว
ที่ทำการ ความสูงประมาณ
ใช่
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฝนตกด้วย
หนาวแล้ว
ตอนนี้ระยะทางที่เราขี่กันมา เท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
โอ้ ได้
เจ็ดสิบแปดเอง
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าโล
แต่ทางเขานะ
ไอ้น้องกี่ไป
แต่นี้ก็ก็โอเคได้พาพี่ป๊อกมาเส้นแม่วางซึ่ง
เอาเวลา
ใช่
ถือว่า เป็นเส้นทางใหม่ของพี่ป๊อก
นี่นะครับพี่ป๊อกของเรา สายเขาของแท้
เอ้ย หนาว
<laughs>
เดี๋ยวเราก็จะลง ไปทางจอมทองแล้วก็เลี้ยวซ้ายดอยหล่อ
ทองทอง
แล้วก็ไปแม่วางไป
กับ
แพ็คจักรยานขึ้นรถกลับบ้านกัน
ไปที่รถนะ ใช่
อ้าว เพื่อนมาแล้ว มาหนาวไหม
ป่ะครับโอเคเดี๋ยวเราปั่นลงไปด้านล่างกันแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนขาลงนะครับว่า จะเป็นยังไง
ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่า
ใช่ฝนตก
ค่อนข้างลื่น
ครับ ป่ะเดี๋ยวเรา ไปจากนี้นะครับฝนเริ่มลงหนักละ
แล้วเพื่อนเอ๋ย
ไป
สิงหาเจอกัน
กามกามกามตอนนี้
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ปั่นกันมาเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่กับพี่ป๊อกแล้วตอนนี้ ต้องเติมพลังหน่อยไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> แย่
จะตายหิว
แย่เลย
หิวจนแสบท้องอ่ะ
ใช่ ก็ ระยะทางนะครับ จากตอนแรกก็ร้อยหกสิบหนึ่งกิโลก็ลดไปประมาณเกือบยี่สิบกิโล ก็เหลือประมาณร้อยสี่สิบกิโล
ไม่ได้กิน
ใช่ ไม่ได้ขึ้นยอดอินทนนท์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นมาตรการที่แบบเขาฟื้นฟูป่าสามเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดอีกทีนึงน่าจะเป็น
หนึ่งตุลา
หนึ่งตุลาเลยเหรอ
สามเดือน
น่าจะประมาณนั้นนะครับสามเดือน แต่วันนี้ก็โอเคครับ เจอครบรสเลย ทั้ง ลม ทั้งเนิน แล้วก็ฝน พีคสุดนี่คือฝน <laughs> คืออยู่ข้างบนนี่คือโคตรหนาวอะเนาะ หนาวมากอะ
ลงดอยอินแม่งเสียวยี่เป่งไง
อืม ใช่
โคตรเสียวอ่ะ
เสียวมาก
เสียวลื่น
แต่ก็ลงมากันได้ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวทริปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับ two Journey ครับ ก็สำหรับวันนี้บายแล้ว บ๊ายบาย ป๊อก
อ่ะบ๊ายบาย
ก็